พระของขวัญ บัดนี้ท่านทั้งหลายบรรดาที่มารับของขวัญ สมทบทุนสร้างโรงเรียนพระปริยัติวัดปากน้ำได้อุตส่าห์พยายามมาโดยความบากบั่นกรากกรำ ทรมานร่างกายมาก็เพราะอยากจะได้ของขวัญ รู้ว่าของขวัญนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ เป็นมหัศจรรย์ เมื่อเราได้ของขวัญแล้วให้ตั้งใจแน่แน่ว หยิบของขวัญนั้นด้วยมือของตน แก้ห่อของขวัญออก หยิบด้วยมือของตนแล้วมาดู ให้จำของขวัญนั้นแม่นยำแน่นอน ไม่ฟั่นเฟือนไม่หลงไหล จำได้แน่นอนแม่นยำดีแล้วให้น้อมเข้าไปในกลางตัว หญิง น้อมเข้าไปในทางช่องจมูกซ้าย ชายน้อมเข้าไปในทางช่องจมูกขวา เข้าไปตั้งอยู่กลางตัว กลางตัวน่ะสะดือทะลุหลังขวาทะลุซ้าย สะดือทะลุหลังไปเส้นหนึ่งได้กลุ่ม ขวาทะลุซ้ายไปเส้นหนึ่งได้กลุ่ม ขึงตึง ตรงกลางจะหลดกัน นั่นเรียกว่ากลางกัก อาราธนาพระไปตั้งอยู่กลางกักนั้น เราหันหน้าไปทางไหนพระหันหน้าไปทางนั้น กลางกักนั่นแหละ ถูกกลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ใสบริสุทธิ์เท่าฟองไข่แดงของไก่ ตั้งอยู่กลางดวงธรรมนั้น ดวงธรรมนั้นถ้าใสสะอาดอยู่ ชีวิตของเรารุ่งโรจน์โชตนาการ ถ้าดวงธรรมนั้นซูบซีดเศร้าหมองอยู่ ชีวิตของเราไม่ผ่องใส ซูบซีดเศร้าหมองเหมือนกัน ภายหลังตั้งใจลงไปอีกชั้นหนึ่ง หญิง สอดใจไปในทางช่องจมูกซ้าย ชายสอดใจไปในทางช่องจมูกขวา เข้าไปตั้งอยู่ในกลางองค์พระของขวัญนนั้น พอถูกกลางองค์พระของขวัญก็ถูกพระพุทธเจ้านับอสงไขยไม่ถ้วน แล้วก็ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าโดยบาลีว่า สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ให้ช่วยประคองใจเราให้หยุดให้นิ่ง สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังให้ช่วยประคองใจให้หยุด พอถูกส่วนเข้าเท่านั้น หยุดกึกเชียว ใจหยุด เมื่อใจหยุดแล้วเราเอาใจของเราเข้ากลางหยุด กลางของกลาง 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 ซ้ายขวาหน้าหลังล่างบน นอกในไม่ไป กลางของกลาง กลางของกลางหนักเข้า พอถูกส่วนเข้า เห็นพระแจ่ม ลืมตาก็เห็น หลับตาก็เห็น นั่งก็เห็น นอนก็เห็น เดินเห็นยืนเห็น นึกเวลาอะไร ให้แจ่มเวลานั้น เมื่อเห็นแจ่มดังนั้นแล้วใจหยุดนิ่งอยู่กับพระที่เห็นแจ่มนั่นแหละ เป็นมหคตกุศล กามาวจรกุศล จะทำบุญกุศลอย่างหนึ่งอย่างใดสู้ไม่ได้ สร้างวัดวาอาวาสอย่างหนึ่งอย่างใด สู้ใจหยุดนิ่งอยู่กับพระของขวัญนนั้นอึดใจเดียวเท่านั้นแหละไม่ได้ เสียเงินสักกี่ล้านกี่ล้านโกดก็สู้ไม่ได้ เมื่อเราเอาใจของเราจรดอยู่พระของขวัญที่เห็นแจ่มนั้น เป็นมหคตกุศลเป็นสมาธิแล้วตายไม่ตกนรก อยู่กับพระของขวัญที่เห็นแจ่มนั่นแหละ ใจที่อยู่กลางของหยุดเข้าก็กลางของกลางกลางของกลางหนักเข้าไป อย่าถอย ตายตัวทีเดียว ไม่ถอยกลับกัน ตรงนี้ตายตัวไม่ถอยกลับ หนักเข้าหนักเข้า พระนั่นโตได้แปลงสีได้เป็นพระแก้วใสเท่าๆตัวเรา หรือโตกว่าตัวเรา เราก็เอาใจของเรา ไปหยุดนิ่งอยู่กลางองค์พระแก้วสะดือทะลุหลัง ขวาทะลุซ้ายกลางกักแบบเดียวกัน ไปหยุดนิ่งอยู่กลางองค์พระแก้วนั่น พอหยุดนิ่งอยู่กลางองค์พระแก้ว แล้วก็ระลึกถึงความบริสุทธิ์ดีของพระแก้วว่า สัมมาอรหัง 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 ใจเราก็หยุดตามเดิม หยุดก็เข้ากลางหยุดไปตามเดิม กลางของกลาง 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 นิ่ง พระแก้วนั้นก็ใสหนักขึ้น สะอาดหนักขึ้น โตหนักขึ้น จะไปไหนกับพระแก้วนั้นก็ได้ อาราธนาพระแก้วไปนรก สี่ร้อยห้าสิบหก ขุมไปตรวจนรกดูได้ตลอด เมื่อไปถึงสัตว์นรกแล้ว จะไปพูดไปถามกับสัตว์นรกอย่างหนึ่งอย่างใดได้ตามความปรารถนา หรือจับมือจับแขนของสัตว์นรกนั้นไต่ถามก็ได้ จับมือถือแขนได้ตามชอบใจ ตามความปรารถนาเหมือนมนุษย์เรา ถ้าว่าเราจะไปดูพวกเปรต ตรวจดูพวกเปรต มีสิบสองตระกูล ไปพูดไปจากันได้ ไต่ถามบุพกรรมที่กระทำดีที่กระทำชั่วร้ายอย่างหนึ่งอย่างใดได้ บ้านช่องอยู่ที่ไหน ถามได้ จับมือถือแขนพูดกันได้ แบบเดียวกัน ถ้าจะไปพวกอสุรกายก็แบบเดียวกัน จับมือถือแขนพูดกันได้ไต่ถามกันได้ มีบุพกรรมอันใดกระทำไว้ มาเป็นมาได้มาอยู่ในอบายภูมินี้ พูดรู้เรื่องกัน จับมือถือแขนกันตามชอบใจ ไปในพวกสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานนั้นมีกายข้างนอก ถ้ากายข้างในน่ะเป็นกายมนุษย์ละเอียดแท้ๆนั่นก็จับมือถือแขนกัน พูดได้ จะไปหาพวกมนุษย์ ตรวจดูพวกมนุษย์มีมากน้อยเท่าไหร่ไปตลอดหมด กายมนุษย์นั่นก็จับมือถือแขนกันพูดได้ กายหยาบกายละเอียด จับได้ทั้งนั้น ถ้าจะไปในพวกเทวดาจาตุมหาราชตาวติงสายามาตุสิตานิมมานรดีปรนิมมิตวสวัตตี มีมากน้อยเท่าใด จับมือถือแขนกันพูดได้ ไปในพวกรูปพรหมสี่ชั้นมีมากน้อยเท่าใดจับมือถือแขนกันพูดได้ ถ้าจะไปในพวก ไปหาในพระพุทธเจ้าในนิพพาน เข้าเฝ้าไปในนิพพาน ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าไปหาพระพุทธเจ้าไปถึงพระพุทธเจ้าแล้ว พูดอย่างหนึ่งอย่างใดกับพระพุทธเจ้าได้ ทูลอย่างหนึ่งอย่างใดกับพระพุทธเจ้าได้จับมือถือแขนกับพระองค์ก็ได้ เหมือนมนุษย์เราแบบเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนั้น ของนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ อัศจรรย์อย่างนี้เห็นไหมล่ะ ศักดิ์สิทธิ์นัก ถ้าใครได้ดังนี้แล้วคนนั้นก็ตายก่อนตายได้ ก่อนจะตาย นั่งตายก็ได้ พูดไปจนกระทั่งดับจิตก็ได้ ตายซะก่อนตายสักชั่วโมงสองชั่วโมงได้ เพราะมีกายของขวัญ เพราะมีกายแก้วนะ สำคัญนัก ถ้าไม่ถึงขนาดนั้นเราต้องการจะรวยในชาตินี้ จะค้าขายเอาใจจรดเข้าที่พระของขวัญนนั้น ขออาราธนาพระองค์ได้ทรงโปรด ข้าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อค้า หญิงก็หม่อมฉันเป็นแม่ค้า การค้าของข้าพระพุทธเจ้า ขอให้กว้างขวางเต็มประเทศไทยล้นประเทศไทย ขอให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม ดังไปถึงพระนิพพาน ส่งผังซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามมาเต็มตัวล้นประเทศไทยเรา ก่อนจะค้าขายภาวนาอย่างนี้ทุกคราวไป ขายของขายง่ายขายได้ ขายสะดวกเหมือนเทน้ำเทท่า ถ้าจะรับราชการ ขออาราธนาพระองค์ได้ทรงโปรด ข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้รับราชการ หม่อมฉันเป็นผู้รับราชการ หรือรับราชการอยู่แล้วก็บอกว่า ข้าพระพุทธเจ้ารับราชการอยู่แล้ว หม่อมฉันรับราชการอยู่แล้ว ขอหน้าที่ราชการของข้าพระพุทธเจ้า ขอให้ราบรื่นเรียบร้อย ไม่เป็นที่สะดุดตาสะดุดใจผู้หลักผู้ใหญ่ ขอให้เป็นที่นิยมชมชอบ ประกอบข้าพระพุทธเจ้าให้เป็นราชการชั้นตรี ชั้นโทชั้นเอก สูงสุดในสายราชการนี้ หน้าที่ราชการชนิดใดก็อาราธนาท่านในทางชนิดนั้นไป ก็จะได้ผลสมความปรารถนา ก็ดังไปถึงนิพพาน ท่านก็ส่งผังราชการสูงสุดลงมาให้เต็มตัวเรา ก่อนไปรับราชการอย่างนี้ทุกคราวไป ถ้าจะไปทำนาทำไร่ ทำสวน ทำการงานด้วยปรีแข้งของตน ด้วยกำลังอวัยวะร่างกายของตน ขอพระองค์ได้ทรงโปรดการงานของข้าพระพุทธเจ้าเป็นดังนี้ ขอให้ทำง่ายทำได้ทำสะดวก ได้ผลเกินควรเกินค่านิ่งอยู่กลางองค์พระของขวัญนนั้น สัมมาอรหังดังขึ้นไปถึงพระนิพพาน ส่งผังได้ผลเกินควรเกินค่ามาเต็มตัวเรา ถ้าเราจะไปทางบก ทางน้ำทางอากาศ ขออาราธนาพระองค์ได้ทรงโปรด ขอให้ไปดีมาดีสวัสดีมีชัย นิ่งอยู่กลางองค์พระ สัมมาอรหังดังขึ้นไปถึงพระนิพพาน ส่งผังไปดีมาดีสวัสดีมีชัย มาเต็มตัวเรา วิธี เราได้ของขวัญไปแล้วให้ปฏิบัติให้ถูกส่วนดังนี้ ที่บอกให้ฟังนี้นะ เป็นวิธีของการประพฤติปฏิบัติรักษาในพระของขวัญนนี้ ถ้าแม้ว่าเราได้พระของขวัญนนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้วล่ะก็ ติดอยู่กับตัวเราเสมอเสมอ บำบัดโรคภัยไข้เจ็บได้ต่างๆโรคภัยไข้เจ็บมีในตัวหายหมด ถ้าเป็นเด็กเล็กแล้วก็ อ้วนท้วนทีเดียว ตกน้ำก็ไม่ตาย เรือล่มก็ไม่ตาย รถชนรถทับไม่เป็นอันตรายทั้งนั้น นรงสงครามเกิดขึ้นไม่ต้องอพยพหลบหลีก เมื่ออยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้นตามหน้าที่ ทำมาหากินอย่างไรก็ทำมาหากินอย่างนั้นตามหน้าที่ ถ้าเข้าสมรภูมิไปรบกับเขาก็ไม่ต้องหวั่นหวาด มีพระของขวัญแล้ว อาวุธยุทธภัณฑ์ทำอันตรายไม่ได้ให้รักษาไว้ให้ดีนะ เป็นของสำคัญเหมือนแก้วสารพัดนึก พระพุทธเจ้าท่านทรงรับสั่งเมื่อทำสำเร็จในวันแรก เวลาออก เวลาได้อรุณออกพรรษาทรงรับสั่งมาว่า ตั้งแต่มีธาตุมีธรรมมา ของศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้ เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก คำนี้ ของศักดิ์สิทธิ์ในชมพูทวีปสากลจักรวาลอนันตจักรวาลนิพพานถอดกายในมนุษย์ก็ดี ในภาคพื้นก็ดีศักดิ์สิทธิ์แค่ขนาดนี้ ไม่มี เพราะเหตุว่าของศักดิ์สิทธิ์นี้ มนุษย์ไม่ได้ทำตามปกติธรรมดา อาราธนาพระพุทธเจ้ามีธรรมกาย ธรรมกายไปอาราธนามาให้ท่านปรุงขึ้น ตกแต่งให้มนุษย์ เมื่อมนุษย์คนใดรับไปได้แล้ว มนุษย์คนนั้นมีสมบัติติดตัวพันล้านทุกคน คือขอท่านไว้อาราธนาว่า มนุษย์ผู้ใด สมทบทุนสร้างโรงเรียนและขอให้เป็นเศรษฐีทุกคน ถึงได้อาราธนาสมบัติมาติดตัวไว้พันล้านพันล้านทุกคนไป ให้รักษาพระนี้ไว้ให้ดี ถ้ารักษาดีแล้วก็เรียบร้อย ท่านอยู่ได้สะดวกดีอยู่กับเรา ถ้ารักษาดูถูกดูหมิ่นน่ะ หายไปเสีย ไม่อยู่ด้วย เมื่อหายไปอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วเคารพคารวะนับถือเข้า อาราธนาอ้อนวอนเข้ากลับมาอยู่อีกก็ได้ ให้ตั้งใจดังนี้ไม่ใช่ของธรรมดานะ เปล่งรัศมีก็ได้พูดก็ได้ลอยไปก็ได้หายไปก็ได้กลับมาก็ได้ ของนิดหนึ่งเท่านี้ล่ะ อัศจรรย์นัก ไม่ใช่ของตาย ของเป็น เขาเรียกว่าของสำเร็จ ของศักดิ์สิทธิ์ ให้จำไว้ให้แน่นอนนะ อ้าว แล้วก็จะแจกพระต่อไป โอวาท พระมงคลเทพมุนีหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จากพระธรรมเทศนาเรื่อง พระของขวัญ